ตอนนี้ 9 โมงเช้า 34 นาทีนะคะ ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่ แล้วก็คนที่ชมไลฟ์อยู่ วันนี้เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์ 25 เมษายน สวัสดีทักทาย คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาวดีแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ
ค่ะ วันนี้คุณชานุพงษ์พจนไกลนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ วงเล็บหายไปนานมากเลยนะคะ วันนี้เข้ามารายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก คุณชานุพงษ์ที่หายไปประมาณเกือบ2อาทิตย์ไหมคะ อาทิตย์กว่าๆหรือว่ายังไงคะ
ครับก็ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับพอดีผอ.มอบหมายให้ไปเข้าร่วมประชุมนะครับที่ว่าซ้อมแผนเกี่ยวกับ
กิจกรรม อ๋อค่ะ
การรับมือน้ำมันรั่วไหลแล้วก็เคมีภัณฑ์นะครับ ที่ หน้าหาดชลาทัศน์ครับเมื่อ
อ๋อค่ะ
วันจันทร์แล้วก็วันพุธที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ไปกับพี่อนิชานะครับ
อือฮึเราได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ การเตรียมพร้อม
ครับก็ได้รู้เกี่ยวกับ
รับมือค่ะ
การปฏิบัติเมื่อเผชิญเหตุนะครับ ว่าต้องควรทำอย่างไรนะครับลำดับขั้นตอนนะครับเขาจะมีแผนการรับมืออยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นทางด้านของ
อืม อือฮึ
บริษัทที่เกี่ยวกับทางด้านขุดเจาะน้ำมันนะครับ หรือจะเป็นหน่วยงานทางภาครัฐเองก็ทางด้านของปภ.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศรชลนะครับ ซึ่งก็อยู่ ในเกี่ยวเนื่องกับทางด้านกองทัพเรือด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับ ซึ่งก็อุตุก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้เข้าไป ร่วมนะครับในการอบรมในการประชุมครั้งนี้นะครับ
ค่ะ โอเค ไว้มีโอกาสเราค่อยคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะ คิดว่าคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้น่าจะรอฟังรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ คุณชานุพงศ์คะ
ครับสำหรับภาพแรกนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ที่เวลา 1 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็ยังคงเห็นตัว หย่อมตัวความกดอากาศต่ำนะครับ เนื่องจากความร้อนครับปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็ยังคงเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่า สภาพอากาศนะครับ ในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดได้นะครับ ส่วนภาคใต้เราในช่วงนี้เนี่ย ลักษณะฝนก็เริ่มที่จะมีเข้ามามากขึ้นนะครับ เนื่องจากลมก็เริ่มที่มีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ บางวันก็จะเป็นช่วง เช้าจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พอช่วงเย็นก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะ
ค่ะ
ซึ่ง ลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นพรีมอนซูนนะครับ คือก่อนที่จะเข้าสู่หน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ลักษณะอากาศก็จะมีการแปรปรวนเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะพบได้บ่อยนะครับ ในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นลักษณะ การเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะ บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับ ส่วนทางด้านประเทศตอนบนก็จะเกิดเป็นตัวพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้เห็นว่ากรมอุตุประกาศแล้วใช่ไหมคะ เกิดพายุฤดูร้อนในโซนของภาคเหนืออีสานไหมคะคุณชานุพงศ์ เข้าใจถูก
ใช่ครับใน
ใช่ไหมคะ
ครับในทางด้านของกรมประกาศเตือนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็มีการประกาศเตือนออกมานะครับให้ระวังเกี่ยวกับ พายุฤดูร้อนนะครับในช่วงวันที่ 26 เมษายนจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับก็กินเวลาค่อนข้างที่จะหลายวันอยู่เหมือนกันแล้วก็ มีปัจจัยมาจากตัว ลักษณะของตัวมวลอากาศเย็นครับยังคงมีการแผ่ลงมานะครับปะทะกับอากาศที่ยังคงมีอากาศร้อนจัดอยู่ก็ก่อให้เกิดเป็น ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางนะครับ
ค่ะโอเคเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้นะครับกลุ่มเมฆในพื้นที่ ภาคใต้นะครับก็ยังมีการปกคลุมได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็เป็นลักษณะตรงเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับส่วนใหญ่ปกคลุมในพื้นที่ ภาคใต้ตอนบนนะครับส่วนตอนล่างเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างจะแจ่มใสกว่านะครับทางด้านตอนบนนะครับวันนี้ในช่วงเช้าก็เมฆยังค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะต่อกันที่นะคะภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
สำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับยังไม่มีการ ตรวจพบนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดชุมพรรวมถึงทางด้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ยังไม่มีกลุ่มฝน ตรวจพบนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับเช่นเดียวกันกับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดสงขลานะครับแต่ทิศทางการเคลื่อนตัวเนี่ยค่อนข้างจะเคลื่อนตัวออกจากฝั่งไปนะครับก็ทำให้ในช่วงเช้าวันนี้ในพื้นที่ ภาคใต้ตอนล่างนะครับไม่ว่าเป็นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดพัทลุงสงขลา
ลงมาค่ะ ค่ะ
ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเนี่ยก็ยังไม่มีกลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะและเราก็มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับฝนก็ยังคงมี การกระจายตัวนะครับร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับก็คือจะมีตกได้แต่จังหวัดชุมพรนะครับลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับแล้วก็ในตอนกลางวันเนี่ยก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับก็คืออุณหภูมิจะมากกว่า 35.1 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ
อืมอือฮึค่ะ
ส่วนคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะครับวันนี้คลื่นยังคงต่ำกว่า1เมตรอยู่เนื่องจากเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งเราไม่ได้เป็นด้าน รับลมโดยตรงนะครับทำให้คลื่นลมก็จะไม่ได้สูงเท่ากับทางด้านฝั่งทะเลอันดามันนะครับวันนี้ ต้องระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับในช่วงเวลา บ่ายช่วงค่ำนะครับสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ
ค่ะดูเหมือนว่าเฉดสีที่ปรากฏให้เราได้เห็นเนี่ยช่วงวันสองวันนี้แน่นอนปริมาณฝนในพื้นที่โซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยเฉพาะตั้งแต่ชุมพรอย่างที่คุณชนุพงศ์บอกจนถึงนราธิวาสเนี่ยฝนจะเยอะขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะและยังคงมีต่อไป สักพักหนึ่งใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์
ครับก็อย่างที่ผมได้ นำเรียนไปในข้างต้นนะครับว่าเราอยู่ในช่วงพรีมอนซูนนะครับคือก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับในช่วงนี้เนี่ยฝนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่
การเปลี่ยนผ่าน
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะฝนที่เกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับยังไงก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปนะจนถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ
ค่ะโอเคนะคะแล้วก็แป๊บหนึ่งนะคะเรากำลังรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับเช้าวันนี้ใครที่ฟังอยู่แล้วก็ใครที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้สามารถที่จะส่ง message ส่งข้อมูลเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาค่ะคุณชนุพงศ์สำหรับวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์40%ของพื้นที่นะครับเรามีโอกาสที่เจอกับฝนตกหนักได้ด้วยนะครับส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเวลา บ่ายถึงช่วงค่ำนะครับพื้นที่ต้องระวังนะครับก็คือในบริเวณอำเภอรัตภูมินะครับหาดใหญ่คลองไม้โข่งสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยนะครับซึ่งเป็นฝนที่เกิดขึ้นได้นะครับในช่วง เวลาบ่ายเป็นต้นไปนะครับส่วนทางด้านคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้นะคลื่นก็ยังคง ต่ำกว่า1เมตรอยู่นะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร่วมด้วยสูงได้มากกว่า2เมตรครับเรื่องคลื่นลมยังไม่ได้เป็น สิ่งที่น่ากังวลมากนักนะครับที่ต้อง
ค่ะ
กังวลต้องระวังในช่วงนี้ก็คือลักษณะของตัว ฝนตกที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำอาจจะเป็นลักษณะของตัว
อืม
ฝนตกหนักนะครับลงมาโชกแรงนะครับซึ่งในบางพื้นที่ก็ดูเหมือนว่าจะมีน้ำ รอการระบายเกิดขึ้นได้นะมีน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับในช่วง
อืม
ตลอดทั้งวันนี้นะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ34องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเฉลี่ยที่25องศาเซลเซียสนะครับ
ทักทายคุณอวยชัยด้วยนะคะวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนมากไหมครับนะคะรอกันแป๊บหนึ่งค่ะคุณอวยชัยนะคะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเมื่อวันนี้ก็อยู่ที่ ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ 37.0 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับก็คือมากกว่า 35.0 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะมันจะเป็นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับจังหวัด ชุมพรนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงทางด้านในพื้นที่
ค่ะ
ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ด้วยนะก็มีอุณหภูมิที่แต่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนเช่นเดียวกันนะครับยังไงในช่วงวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเผชิญกับอากาศร้อนแบบนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็พอในช่วงบ่ายก็จะมีฝนตกลงมานะครับยังไงต้อง
อือฮึ ถูกค่ะ
ระมัดระวัง การที่อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งทำงานกลางแจ้งไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ร้อนจริงร้อนจังนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทักทายคุณยะนะคะ คุณพัฒที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรวมถึงคุณสายลมอันดามัน โอ้โห ชื่อคุณคนสู้ชีวิตสวัสดี morning วันศุกร์ค่ะนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ 25 เมษายนค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับ เช้าวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับวัดได้ 23.0 23.3 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเช้าวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ เราไปปิดท้าย ปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณฝนนะครับจากการตรวจวัดโดย สถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดฝนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามีการกระจายฝนค่อนข้างดีนะครับคือมีตกได้ตั้งแต่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็ยะลาด้วยนะครับซึ่งปริมาณส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับก็คือมีรายงานเข้ามา2สถานีด้วยกันนะครับที่แรกคือที่ อำเภอหนองจิกนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับวัดได้
ปัตตานีอือฮึ
37.7 มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดได้ 75.9 มิลลิเมตรนะครับก็เป็นฝนที่มากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอบคำถามคุณอวยชัยสักหน่อยค่ะ วันนี้คุณอวยชัยถามมาตลอดทั้งสัปดาห์ วันนี้วันศุกร์ก็ยังถามอีกว่าฝนจะตกไหมที่ชัยบุรีค่ะ คุณชานุพงศ์ค่ะ
ครับก็ในพื้นที่อำเภอชัยบุรีนะครับเคียนซาพระแสง ทางด้านนั้นนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอกับ
ค่ะ
ฝนฟ้าคะนองได้นะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับซึ่งก็ในช่วง
ฝน ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลายอำเภอเหมือนกันที่จะมีสถานการณ์ที่เกิดเป็นฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีน้ำรอการระบายมีน้ำป่าไหลหลาก ร่วมด้วยนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกับภัยตรงนี้ได้มากกว่าพื้นที่อื่นนะครับยังไงในช่วงนี้ฝนก็ยังมีการตกได้นะถึงแม้จะเป็นยังอยู่ในห้วงฤดูร้อนนะครับแต่ฝนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ทั้งตกหนักนะครับใน
ค่ะ
ช่วงเวลาบ่ายช่วงค่ำยังไงก็ต้องระวังอันตรายที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์ 25 เมษายน คุณชานุพงษ์พจนไกร นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงมา รายงานให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันศุกร์วันนี้ ปิดท้ายสักหน่อยค่ะ คุณธนพรอย่าเพิ่งรีบขอบคุณ ยังไม่ได้ปิดท้ายถามถึงพี่น้องชาวเรือชาวประมงเลย เดี๋ยวพี่น้องชาวเรือชาวประมงน้อยใจ พี่น้องชาวเรือชาวประมง
ครับ
วันนี้พรุ่งนี้ออกเดินเรือได้ตามปกติไหมคะคุณชนุพงศ์คะ
ครับในช่วงนี้คลื่นลมถือว่าไม่ได้มีเหตุปัจจัยที่ทำให้ไม่สามารถที่ออกการเดินเรือได้นะครับก็ถือว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับทั้งทางด้านฝั่ง อันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับโดยภาพรวมก็ยังคงไม่เกินกว่า1เมตรนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำการประมงทำการเดินเรือได้ตามปกตินะครับถึงแม้ว่าใครจะไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติตามชายหาดตามทะเลก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะครับตาม
ค่ะ
หมู่เกาะต่างๆสามารถที่จะไปได้เหมือนกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศยังไม่ได้เป็นกังวลตรงนี้นะครับแต่ยังไงถ้าเกิด
อืมฮึ
เห็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองปกคลุมอยู่นะครับถ้าเกิดเรือท่านกำลังที่จะแล่นผ่านก็ขอให้หยุดการเดินเรือหรือว่าหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับตรงนั้นครับ
ระมัดระวัง อืม อืมฮึ น่าจะดีกว่านะคะคุณชนุพงษ์ใช่ไหมคะโอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับเราทักทายเราเข้ามาในเช้าวันศุกร์วันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณคุณชนุพงษ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าไหมคะคุณชนุพงษ์สัปดาห์หน้ามีภารกิจไปไหนไหมคะอยู่รายงาน
ครับ ครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมไม่หายไปไหนแล้วครับก็จะพยายามมา
โอเค มาเจอกัน
ตาม
ปกติ
เวลาเจอใครใช่ใช่ครับครับ
โอเควันนี้ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศนะคะรายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกแป๊บหนึ่งนะคะดิฉันกำลังงงๆกับตัวเองโอเคเราขออนุญาตนะคะบอกคนฟังนิดนึงค่ะสามารถที่จะฟังรายการต่อได้นะคะคลิก indie.onair.one จะอยู่ที่ไหนใกล้หรือไกลคุณสามารถจะส่งแมสเสจทักทายสุภาวดี เข้ามาได้รวมถึงคอมเมนต์การทำงานของเราเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ 0819576644